จะต้องระลึกอยู่เสมอว่าศรัทธาในการอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเกิดขึ้นด้วยตนเอง มีความรู้สึกเห็นชอบในงานอาสาสมัคร มีศรัทธาที่จะทำงาน และพร้อมที่จะเป็นอาสาสมัคร พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอกราบสวัสดีค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9
หนูชื่อวารีพรพิจิตร อายุ 44 ปี อยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ 6 ตำบลสามเรือน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้ สถานภาพสมรส มีบุตรทั้งหมด 3 คนค่ะ วุฒิการศึกษาระดับม.6 เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 แล้วก็ทำงานต่อเนื่องเรื่อยมาจนปีพ.ศ. 2557 และได้เข้าการประเมินมาตรฐานการพัฒนาชุมชนเมื่อปีพ.ศ. 2557 ได้พัฒนาตนเองจนได้สามารถทำให้บุคลิกภาพ ของเราคือกล้าแสดงออก กล้าพูดกล้าทำกล้าคิด และเป็นวิทยากรสอนให้ทำไข่เค็ม เป็นปราชญ์ให้ชาวบ้านเรื่องเห็ดตับเต่าให้ความรู้แก่นักเรียน เข้าไปตอน ท้องถิ่นหรืออบต.ได้มาประชุมแล้วก็ให้เราไป ใช่ค่ะจัดเวทีประชาคมของกลางหมู่บ้านสำหรับหนูก็ได้มีส่วนร่วมของหมู่ 6 ที่ว่าได้รับรู้และมากที่สุด เราก็ได้นำเสนอที่ความต้องการที่เราขาดแคลนให้อบต.ได้ไปจัดทำเข้าสู่แผนนั้น การเก็บข้อมูลของจปฐ.ในตำบลสามเรือนก็ได้มี มอบหมายมาจากพัฒนากร แล้วก็ ไปร่วมกับ อบต.และผู้ใหญ่บ้านได้มาสำรวจจปฐ.แล้วก็เดินสำรวจจริงนะคะ เดินสำรวจแล้วก็ได้รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นก็ส่งเสริมอาชีพ ด้วยการแบบ เกษตรผสมผสานที่ว่าเราทำแล้วก็แนวคิดที่เรามีอยู่แล้ว เราก็ให้เขาทำตรงนั้นเขาก็ได้ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชนของตำบลสามเรือนแล้วนะคะ ก็คือหนูได้มีส่วนร่วม เป็นวิทยากรหรือเป็นปราชญ์เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวหรือนักเรียนที่อยากจะศึกษาในเรื่องของเห็ดตับเต่า การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือ แนวทางและแนวร่วมของหนูก็คือ ก็จะมีตอนนี้เราทำคลองสวยน้ำใส ค่ะ เอาผักตบชวาในคลองอะค่ะให้ขึ้น พอขึ้นจะไหลไปน้ำขึ้นน้ำลงมาเราก็สามารถดึงน้ำตรงนั้นมาลดเห็ดเราได้ การยึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของหนูนะคะในชุมชน ก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน ที่ได้ให้สิ่งดีๆกับหนูและครอบครัวและคนในชุมชน งานตัวนี้ถึงจะไม่มีค่าแรงเงินเดือน หนูก็ขอจะเดินหน้าทำต่อไป